ก็วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสอนนะคะทำตัวอักษรจากฟอนต์นะคะ ที่อันนี้เป็นวิธีสำหรับทั้งiOS แล้วก็ Android เลยเนาะก็เป็นฟอนต์นะคะ ที่แบบไม่มีในตัวแป้นพิมพ์ก็เข้า Chrome หรือ Google ก่อนเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ก็มันจะมี 2 อันนะคะ ก็คือฟอนต์แบบมีต่อเต่าการันนะคะ กับฟอนต์แบบไม่มีต่อเต่าการันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาแบบฟอนต์แบบไม่มีต่อแบบมีต่อเต่าการันก่อนนะคะ ทุกคน เอาพิมพ์ไปเลยค่ะทุกคนฟอนต์นะคะ ทุกคนนี่คือเขียนผิดเขียนผิดกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ฟอนต์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะเขียนคำว่าฟอนต์เลยค่ะทุกคน พอเข้ามาก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นอันแรกอันแรกนะคะ ทุกคนกดเข้าไปนี่ก็จะแบบนี้ก็จะมีน้อยๆแบบนี้นะคะ อันแรกเนาะเราสามารถเขียนข้อความไปตรงนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลูกศรมาให้ใช่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราพิมพ์ภาษาไทยจะไม่เกิดผลอะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาทำแบบภาษาอังกฤษให้ก่อน ภาษาอังกฤษก็จะเขียนชื่อช่องเลยนะคะโปรจิเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกฟอนต์ได้เนาะก็เดี๋ยวเรามาลองภาษาไทยกันนะคะ ทุกคนเป็นสระโคเห็นไหมก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่มให้เราคัดลอกนะคะ ทุกคนเป็นปุ่มตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องหมายไว้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันนะคะ ก็คือเป็นฟอนต์แบบไม่มีต่อเต่าการันก็คือฟอนฟอนฟอนต์ไมโทรฟอนต์เลยนะคะ ทุกคนแค่นั้นเลยนะคะ ทุกคน ก็เป็นอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาพิมพ์ก่อนยังไม่ได้พิมพ์เลย โอ้ my god ฟอนฟอนฟอนไม่ถูกฟอนนะคะทุกคนฟอนโอเคเอาต่อเต่าการันออก เป็นฟอนต์อันที่อันแรกอันนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะแบบมีฟอนต์ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆ แต่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ พิมพ์ไปเลย นี่แล้วเราก็มาเลือกฟอนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนโปรดจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้ แล้วมันก็จะคัดลอกให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่วางเลยก็จะเป็นอันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะเนาะ ก็วันนี้นะคะ โกดก็จะมาสรุปก่อนสรุปนะคะก็คือ ทำไมถึงใช้ฟอนต์ภาษาไทยไม่ได้ เพราะว่าตัวแอปมัน เป็นของคนฝรั่งนะคะ ก็แอปยังไม่ถึงนะคะ ก็เลยได้แต่ภาษาอังกฤษเนาะก็วันนี้ปกก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย โอเค ขออีกนิดนึงนะคะ ก็คือพอเราเข้ามาใน Zepeto ปุ๊บอะแล้วก็กดแก้ไขโปรไฟล์นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เราจะทำให้ดูแล้วก็กันก็กดไปที่อันนี้นะคะ แล้วก็กดวางเนาะแล้วก็ใส่มูจิอะไรก็วางตามนะคะ blah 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 ก็รอมันโหลดก่อนรอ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  รอมันโหลดนะคะทุกคน เนาะก็รอมันโหลดแป๊บนึง อ่ะแล้วก็นี่ มันก็จะขึ้นให้เลยนะคะทุกคนเป็นชื่อของเราเลยนะคะ ต่อก็วันนี้ปกก็ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย